นั่งคุยกันว่า หนูถามอะไรหน่อย พี่อะ จะหวงจะบอกว่าจะกลัวหนูทำไมว่าหนูจะ รอไม่ได้อะไรอย่างนี้ เขาบอกว่า ก็หนูอะไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วหนูก็บอกว่าโอ๊ยหนูไปเที่ยวก็ไปเที่ยวกับพี่เปิ้ลไม่เห็นเนี่ยมีอยู่กันสองหน่อเนี่ยหนูก็พูดแบบนี้ ส่วนพี่อะทำงาน มันก็ต้องเห็นเป็นธรรมดาว่า เขาบอกว่า
คนมันจะนอกใจต่อให้ไม่ได้ไปเที่ยวมึงก็เจอกันทางไหน
ใช่ไหม
อืม